วันนี้เราอยู่กับ Edifier neobuds Pro ทู นะครับ หูฟังรุ่นสานต่อความสำเร็จจาก edifier neobuds Pro Series ในปีที่แล้วนะครับ หูฟังตัวนี้จะมีความน่าสนใจแค่ไหน แล้วฟีเจอร์การใช้งานของมันเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีเมื่อสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ นี่คือรีวิวเต็มของหูฟัง edifier neobuds Pro ทู หรือว่า neobuds Pro สอง นั่นเองนะครับ แน่นอนครับ เมื่อเราพูดถึงตระกูล neobuds Pro Series เนี่ย หลายๆคนก็คงจะเคยฟังหูฟังรุ่นนี้กันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยเป็นหูฟังที่ขายดีมากๆนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าหูฟังรุ่นนี้จะเป็นหูฟังรุ่นที่ขายดีไม่แพ้กับตัวแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่าโดยภาพรวมของตัวหูฟังเนี่ยมันดู friendly กับ user มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการดีไซน์ที่เขามีการปรับในส่วนของ housing ใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยเคสชาร์จของรุ่นที่แล้วเนี่ยมันจะดูสปอร์ตดูซิ่งซิ่งเกมเมอร์นิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาปรับ look มันให้ดูเรียบง่ายมากขึ้น ซึ่งมันก็น่าจะทำให้ใครหลาย ๆ คนที่ไม่ชอบดีไซน์ที่เป็น gaming จ๋าเนี่ยเลือกซื้อมันในปีนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมขอบอกราคาเจ้าตัว neobuds Pro สอง ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ โดยราคานะครับเขาวางจำหน่ายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีมาให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะ ก็คือสีดำตัวนี้แล้วก็สีขาว Ivory นั่นเองนะครับ และถ้าใครดูรีวิวคลิปนี้จบแล้ว แล้วรู้สึกว่าอยากฟังหูฟังตัวนี้แบบจริง ๆ จัง ๆ เนี่ย ผมแนะนำให้ไปลองฟังได้ที่ร้าน สี่สองห้า Degree Flagship Store ที่ Central World เลยนะครับเขามีหูฟังตัวนี้ให้เพื่อนๆทดลองแบบจริง ๆ เลยว่าเฮ้ยฟังแล้วเสียงมันดีเหมือนที่ผมรีวิวหรือเปล่า คุณภาพของตัวหูฟังเป็นอย่างไรเพื่อนๆสามารถไปลองจับไปลองเล่นได้จริง ๆ ที่ร้าน สี่สองห้า Degree Flagship Store เลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณร้าน สี่สองห้า Degree ด้วยนะครับที่สปอนเซอร์เราในคลิปนี้ให้เรามีหูฟังตัวนี้มาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับโดยเรามาเริ่มต้นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องก่อนเลยนะครับ อย่างแรกก็จะมีเจ้าตัวหูฟัง neobuds Pro ทู นะครับที่ใส่มาให้เนาะ แล้วก็จะมีสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็จุดเด่นของ neobuds Pro Series เลยนะครับ ก็คือตัว Ear Tip หรือว่าตัวจุกหูฟังนะครับที่เขามีมาให้เลือกถึง เจ็ด ไซส์นะครับ ก็จะแบ่งเป็นที่อยู่ในหูฟัง หนึ่ง ไซส์แล้วก็สำรองอีก หก ไซส์นะครับ เรียกได้ว่ามีมาให้เลือกแทบจะทุกขนาดนะครับ น่าจะเหมาะกับแทบจะทุกใบหูอย่างแน่นอนนะครับและในกล่องเองเขาก็ยังมีถุงใส่หูฟังรวมถึงตัว Quick Guide คู่มือการใช้งานแบบ manual มาให้ด้วยครับ นี่ครับเรามาเริ่มดูกันที่เรื่องของตัวดีไซน์กล่องชาร์จกันก่อนเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในปีนี้เคสของมันเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงกว่ารุ่นที่แล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีการปรับอย่างชัดเจนก็คือในเรื่องของดีไซน์นะครับ โดยรุ่นที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นสีดำตัดกับสีเงินใช่ไหมครับ แต่ว่าปีนี้ทาง Edifier เขาปรับให้เป็นสีดำตัดกับโลโก้ Edifier สีทองตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ และถ้าเราพลิกมาบริเวณด้านหลังนะครับเราก็จะพบกับตัวบานพับนะครับที่มีการสกรีนโลโก้ Edifier อยู่ตรงนี้เลยนะครับ พร้อมกับด้านล่างก็จะมีพอร์ตชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ แล้วก็จุดเด่นของหูฟัง NeoBuds Pro Series นะครับก็คือในเรื่องของไฟแสดงสถานะบริเวณด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะครับเขายังคงมีมาให้เหมือนรุ่นที่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เองก็สามารถที่จะปรับสีของไฟได้ด้วยนะครับว่าอยากให้มันแสดงผลเป็นสีอะไรนะครับโดยการ setting เนี่ยเราสามารถ setting ได้ผ่านแอป Edifier Connect บนสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับแล้วก็การวางตำแหน่งของหูฟังในกล่องชาร์จเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหยิบออกมาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ โดยบริเวณด้านในเนี่ยเขาจะมีการเว้าช่องให้ค่อนข้างที่จะหยิบหูฟังออกมาจากกล่องได้ง่ายพอสมควรเลยนะครับ และเมื่อหยิบหูฟังออกมาจากกล่องชาร์จแล้วนะครับ ตัวเครื่องมันก็จะทำการ Connect อัตโนมัติกับสมาร์ทโฟนของเราทันทีครับ แล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้นะครับยังรองรับ gesture การแตะด้วยนะครับ แต่ว่าผมต้องบอกนิดนึงว่าการแตะมันแตะเบาๆแล้วมันไม่ทำงานนะครับ คือเราจะต้องแตะแรงนิดนึงเหมือนกับเหมือนกับเราเคาะครับเคาะเบาๆ แต่ว่าไม่ได้เคาะแรงขนาดว่าหัวโยกนะ คือเคาะประมาณหนึ่งคือเพิ่มแรงจากเดิมนะครับ มันก็จะทำงานได้นะครับ ซึ่งการรองรับฟีเจอร์การแตะเนี่ยก็จะทำงานได้ทั้งการแตะแบบ สอง ครั้ง แล้วก็การแตะแบบ สาม ครั้งนะครับ แตะ สอง ครั้งให้ทำอะไร แตะ สาม ครั้งให้ทำอะไรเนี่ย เราสามารถที่จะ setting ผ่านแอปพลิเคชัน Edifier Connect ได้เลยนะครับ และหูฟังตัวนี้เองก็ยังรองรับค่า ไอ พี rating ที่ ไอ พี ห้าสี่ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ออกกำลังกายได้นะครับ เพียงพอแล้วครับสำหรับการใส่ออกกำลังกายในชีวิตประจำวันทั่วๆไปครับแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มมาจากรุ่นที่แล้วนะครับก็คือตัว Wear Detection นะครับหรือว่าการใส่หูฟังเข้าไปแล้วหูฟังมันจะเล่นอัตโนมัติ หรือว่าถอดหูฟังออกมาหูฟังก็จะหยุดคอนเทนต์เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับในรุ่นที่แล้วไม่มีนะครับแต่ว่าปีนี้เขาใส่มาให้แล้วครับ ก็ต้องบอกว่าหูฟัง neobuds Pro ทู ตัวนี้นะครับใส่ค่อนข้างที่จะกระชับใบหูมากๆนะครับอาจจะเนื่องมาด้วยตัว ear tip ที่เขามีมาให้เลือกเยอะมากๆเนี่ยทำให้เวลาเราใช้งานอะเราสามารถที่จะ fitting ใบหูเราได้แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายอะอย่างที่ผมบอกว่ามันน่าจะเข้าได้เกือบทุกใบหูของเราอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาเราใส่อะเราจะรู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็ใส่นานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าปวดหูแต่อย่างใดนะครับและสำหรับใครที่ถามมาว่า insertion depth นะครับหรือว่าระยะของตัวหูฟังที่เข้าไปในรูหูของเราเนี่ยมันเยอะไหมสำหรับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเยอะกว่า AirPods Pro สอง เล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคือพอเข้าไปแล้วเนี่ยข้อดีเลยก็คือมันจะเคลียร์เสียงรอบนอกออกไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเนื่องจากว่าตัวหูฟังเนี่ยมันเข้าไปในรูหูของเราเยอะกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้เองเขายังมาพร้อมกับระบบ เอ เอ็น ซี นะครับหรือว่าระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับโดย เอ เอ็น ซี ของรุ่นนี้เขามีการอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วพอสมควรนะครับก็คือ เอ เอ็น ซี เนี่ยจะมีการปรับได้ทั้งหมด สาม ระดับนะครับก็คือ High Noise Cancellation Medium Noise Cancellation แล้วก็ Low Noise Cancellation นะครับถ้าเราปรับที่ High Noise Cancellation เนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวนภายนอกได้สูงสุดถึง ห้าสิบ เดซิเบลนะครับจากที่ผมได้ลองทดสอบดูนะครับลองไปนั่งฟังเพลงในห้างนะครับก็จะมีเสียงรบกวนจากทั้งประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เสียงเพลงที่เปิดในห้างรวมถึงเสียงคนด้านนอกเนี่ยเยอะแยะมากมายอยู่แล้วในห้างนะครับแต่ว่าเมื่อเราใส่เจ้าตัวหูฟังตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เปิด High Noise เนี่ยมันเคลียร์เสียงด้านนอกออกไปได้ประมาณ แปดสิ สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเราเล่นคอนเทนต์ของเราแบบเบาๆคอไว้อะคือเราแทบไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ คือนอกจากที่มันจะมีระบบ ANC ที่ดีขึ้นแล้วนะครับ ตัว insertion depth เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันเข้าไปในใบหูของเราเยอะเนี่ย มันจึงทำให้มันเคลียร์เสียงรอบนอกออกไปได้ดีมากๆครับ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าปรับเป็น High Noise Cancellation แล้วหูมันอื้อนะครับ ก็แนะนำว่าให้ปรับเป็น Medium หรือว่า Low Noise Cancellation ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ดังจริงๆเนี่ย ผมว่าเปิดแค่ Low Noise อ่ะมันก็เคลียร์เสียงด้านนอกออกไปได้ดี แล้วก็ไม่ได้ทำให้หูเราอื้อเวลาฟังนานๆครับ และหูฟังตัวนี้เองนะครับเขาก็ยังมีฟีเจอร์ในส่วนของ Ambient Sound ที่ Setting ได้ละเอียดมากขึ้นด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ Setting ได้ว่าจะเป็น Voice Enhancement นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับการที่เราใส่หูฟังเราต้องการสนทนากับคนรอบข้างเนี่ย ถ้าเราปรับเป็น Voice Enhancement เนี่ย มันจะทำการเคลียร์เสียงพวก noise background ออกไปประมาณหนึ่งทำให้เราได้ยินเสียงคนพูดชัดเจนมากขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าใครแค่รู้สึกอยากฟังเสียงด้านนอกเยอะๆเนี่ยก็ปรับเป็น background ได้นะครับ มันก็จะดูดเสียงภายนอกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าปรับเป็น balance เนี่ยมันก็จะทำงานระหว่างการรับเสียงคนกับการเอาเสียงภายนอกเข้ามาแบบ balance กันนะผมว่าปรับเป็น balance อ่ะดีที่สุดนะครับ แล้วก็สำหรับสายออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้เขามีตัว Wind Reduction มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือเวลาเราปั่นจักรยานหรือว่าเราเดินอยู่ภายนอกเนี่ย มันจะทำการตัดเสียงลมออกไปประมาณหนึ่งนะครับ ในการเปิด Wind Reduction เนี่ย เรายังคงได้ยินเสียงภายนอกเข้ามาประมาณหนึ่งอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้เปิดตัวของ ANC ให้เราครับ แล้วเรามาดูโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเจ้าตัว neobuds Pro สอง ตัวนี้กันนะครับ ก็คือตัวของ Spatial Audio นั่นเองนะครับ คือ Spatial Audio หลายๆ คนน่าจะเคยสัมผัสหรือว่าเคยลองกันมาแล้วกับ device ของ Apple ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมาแล้วใน neobuds Pro สอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่า Spatial Audio ทำงานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้แบบง่ายๆนะครับ ก็คือตัว Spatial Audio เนี่ยมันเหมือนกับการทำเสียงจำลองแบบ สาม มิติเข้ามาในหัวของเรานะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าสมมุติว่าผมนั่งดูคอนเทนต์นะครับที่เป็นหนังหรือว่าเพลงอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ แล้วถ้าเป็นหูฟังปกติอะถ้าผมหันซ้ายอะ เสียงทุกอย่างเวทีเสียงมันจะมาอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเรามี Spatial Audio อะถ้าเสียงอยู่ตรงนี้ ถ้าผมหันซ้าย เสียงก็ยังคงอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มความเป็นธรรมชาติมากขึ้นในการฟังเพลงแบบ Surround นะครับ แต่ว่าต้อง remark ไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าใครจะใช้งานในโหมด Spatial Audio เนี่ยคุณจะต้องปิดในส่วนของ codec ที่เป็น Hi-res ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานในฟังก์ชันนี้ได้ และฟังก์ชันอย่าง Game Mode ก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง Game Mode เนี่ยจากที่ผมได้ลองทดสอบเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเปิดกับปิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างรู้สึกได้นะครับ คือถ้าใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิด Game Mode ไว้นะครับ เพราะว่ามันจะลดในเรื่องของ latency ในการ delay ได้ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบในเรื่องของการเล่นเกมกันครับ
Targets in sight. Enemy contact!
เจ้าตัว Edifier neobuds Pro ทู ตัวนี้เขายังคงให้ driver มาเป็นแบบไฮบริดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวหนึ่งเป็น driver Dynamic ขนาด สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะทำงานในย่านเสียงต่ำกับเสียงกลางเป็นหลักนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะมี Balance Armature จาก Knowles มาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว Balance Armature หรือว่า บี เอ เนี่ยเขาจะทำงานในช่วงเสียงกลางกับเสียงสูงนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราฟังเพลงเนี่ยตัวเสียงเนี่ยมันจะแยกกันอย่างชัดเจน ก็คือเสียงต่ำมันจะไม่ได้ไปกลบในย่านเสียงสูง หรือว่าเสียงสูงเองก็ไม่ได้เข้ามาปนกับเสียงต่ำเลยนะครับในเรื่องของการฟังเพลงตัวนี้นะ แล้วก็เรื่องของ codec นะครับที่รองรับเนี่ยก็ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิม ก็คือรองรับทั้ง แอล เอช ดี ซี แล้วก็ แอล แดค นะครับสามารถใช้งานได้ในระบบของ Android เนาะแต่ว่าถ้าใครใช้งานกับ iOS หรือว่า iPhone เนี่ยมันจะใช้ codec ที่เป็น เอ เอ ซี แทนนะครับทีนี้เรามาคุยกันที่ในเรื่องของสไตล์เสียงหรือว่าแนวเสียงของหูฟังตัวนี้กันนะครับ ต้องบอกว่าแนวเสียงหรือสไตล์เสียงของหูฟังตัวนี้มันจะ balance ได้ดีมากๆ ระหว่างโทน bright กับโทน warm นะครับ คือมันอยู่กึ่งกลางเลยก็คือ neutral นั่นเองนะครับ คือผมบอกเลยว่า neobuds Pro สองอ่ะเป็นหูฟังที่เสียงดีมากๆ เมื่อเทียบกับราคาของมันนะครับ เสียงเบสเนี่ยจะมาเป็นลูกแบบลูกเป็นมวลขนาดใหญ่อะให้เราแบบกระแทกอย่างรู้สึกเลยนะครับ แล้วก็ไอเบสที่เป็นลูกใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มาบวมจนไปกลบย่านอื่นนะครับ character ของ neobuds Pro ในรุ่นที่แล้วสำหรับเสียงเบสเนี่ยตัวนี้ก็ยังคงมีเหมือนเดิมเลยนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ปรับปรุงได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วก็คือในเรื่องของเสียงสูงกับเสียงกลางนะครับ โดยผมไม่แน่ใจว่าเขามีการพัฒนาในส่วนของ บี เอ ให้มันทำงานได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่จะบอกว่าเสียงกลางกับเสียงสูงเนี่ยเสียงคนร้องจะดูใสแล้วก็กังวานมากๆนะครับ หางเสียงจะทอดได้ยาวนะครับ แล้วก็ฟังได้แบบดีมาก คือเสียงคนร้องจะชัดเจนแบบสุดๆเลยนะครับ ผมลองเอาไปฟังเพลงที่เป็นแนวแบบอะคูสติกหรือว่าเพลงป๊อปเนี่ยที่เสียงนักร้องมีความชัดเจนเนี่ยก็ต้องบอกว่าหูฟังตัวนี้ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ คือเวลาเราฟังแล้วอ่ะตัว Sound Stage หรือว่าเวทีต่างๆ มันค่อนข้างกว้างนะครับ เสียงมันจะไม่ได้มาทับซ้อนกันเลยในการใช้งานหูฟังตัวนี้นะ ใครที่ชอบหูฟังในโทนแบบ neutral อ่ะผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ edifier neobuds pro ทู ตัวนี้ครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ครับ คุณสามารถที่จะปรับ อี คิว ผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ โดย preset ของ Edifier ปกติมันจะมีให้เลือกใช่ไหมครับ ว่าจะใช้เป็น Pop เป็น Rock หรือว่าเป็น Classic นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง preset เท่านั้นก็คือ Classic กับ Dynamic นะครับ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเราไม่ชอบ Classic หรือ Dynamic เนี่ยคุณสามารถปรับ อี คิว แบบปรับเองได้แล้วเป็น manual เลยนะครับ ก็ใครที่ปรับเป็นก็ลองไปปรับ อี คิว เล่นกันได้นะครับไมโครโฟนตัวนี้ครับเขาจะมีไมโครโฟนที่ built in มาในตัวก้านหูฟังเนี่ยให้ถึงข้างละ สี่ ตัวนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ มีถึงข้างละ สี่ ตัว เท่ากับว่าเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย จะมีไมโครโฟนที่รับเสียงภายนอกเข้ามาได้ถึง แปด ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัว Edifier neobuds Pro ทู กันครับ
อันนี้คือเสียงไมโครโฟนของ Edifier neobuds Pro ทู นะครับ
ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในร้านอาหารในห้างนะครับ คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยประมาณนี้เลยสำหรับไม
โครโฟน แปด ตัวจากทั้งสองข้างนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้ครับ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องนี้ไม่พูดก็คงไม่ได้ครับ ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ของเจ้าตัว Edifier neobuds Pro ทู ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะฟังสูงสุดนะครับ แบบต่อเนื่องเมื่อรวมกับเคสชาร์จแล้วนะ สามารถฟังได้สูงสุดที่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเราฟังแบบตัวเดียวแบบไม่ชาร์จเนี่ย ถ้าเปิด เอ เอ็น ซี จะฟังได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วก็ปิด เอ เอ็น ซี จะฟังได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าจากที่ผมลองทดสอบแล้วนะครับ เปิด เอ เอ็น ซี เนี่ยมันฟังได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนิดๆ คือผมเป็นคนที่ฟังเพลงแล้วเปิด เอ เอ็น ซี แบบ low noise cancellation เนาะ แล้วก็ไม่ได้เปิดเพลงดังอะไรมากมายเนี่ย มันฟังได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีก่อนที่จะหมดนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแหละ แต่ว่าถามว่าแบตเตอรี่มันอึดมากไหม ถ้าเราเดินทางไกลนานๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้อึดขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้นะ โอเคครับ เรามาสรุปเจ้าตัวหูฟัง Edifier neobuds Pro ทู ตัวนี้กันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นหูฟังที่สมบูรณ์มากขึ้นถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ รวมถึงเขามีการอัปเกรดในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับ ทั้งในเรื่องของ Spatial Audio ที่มีใหม่นะครับ เรื่องของดีไซน์ที่ดู clean ขึ้นดูมินิมอลขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงเองรวมถึงเรื่องของความเสถียรของสัญญาณหรือว่าบลูทูธเนี่ยก็มีการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วนะครับ เสียงก็ทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะเสียงกลางกับเสียงสูงที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถือว่าถ้าใครกำลังมองหาหูฟังดีๆ สักหนึ่งตัวในงบประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ย ผมจะเชียร์ Edifier neobuds Pro ทู แบบสุดใจเลย เพราะว่าเสียงมันทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นหูฟังหลักของผมที่จะใช้ต่อไปจากนี้ แล้วก็เอาไว้เป็น benchmark ในการไปวัดหูฟังอื่นๆ ในท้องตลาดตัวอื่นๆได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับและสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ขอย้ำราคาอีกทีละกันนะครับ เขาเปิดราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สีนะ ก็คือสี Black แล้วก็สีขาว Ivory นะครับ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ แบบออนไลน์ที่ร้าน สี่สองห้า Degree หรือว่าใครจะไปลองฟังเสียงจริง ๆ หรือว่าไปจับตัวจริงเนี่ย ก็สามารถไปได้ที่ร้าน สี่สองห้า Degree Flagship Store ที่ Central World เลยนะครับ เขามีให้ลองแบบตัวเป็นๆนะ ไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ คุณไปลองฟังดูนะ แล้วก็ลองถามพนักงานดูว่า เอ้ย มีตัวอื่นให้ลองไหม เขามีหลายตัวมากๆสำหรับที่ สี่สองห้า Degree Flagship Store นะครับ ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็ต้องขอขอบคุณร้าน สี่สองห้า Degree ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนช่องเรานะครับ ทำให้เราได้รีวิวหูฟังตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ถ้าดูแล้วก็ชอบก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน สี่สองห้า Degree เลยนะครับ สำหรับนี้ผมต้าขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กด Subscribe ไว้ให้เราด้วย อย่าลืม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ